เริ่ม
พร้อมเอาเลย
มาได้เลย โอ้เก่งว่ะโยม โอ้โห
แบบหนูเล่นได้ตอนมืดนะมั้ง
<laughs> เก่งมากตามน้องคูณบ้างตามน้องคูณหน่อยโอ้เขาเตรียมพร้อมเขาเตรียมพร้อมแล้วน่ะ
อย่าลงคูณนะ
ฉันลืมไปว่าต้องถ่ายอย่างนี้ ต้องถ่ายตั้งอย่างนี้ไม่งั้นจะนอนมองเอียง
พร้อม
อ่ะคูณเตรียมนะ มายมอย่าเพิ่งลงนะ
พร้อม ว่ายเลยนะไปถึงสระนะเอาพร้อมหายใจอัพไปแล้วก็ดำน้ำพร้อมยัง ทุบทุบเองนะ
มาเองพ่อ
อัพเองนะ
ปล่อย
พร้อม ดำเองสิดำแล้วก็ว่ายเลย ไป
เอาใหม่มายมใหม่มายมทำใหม่
ดูอีกรอบไหม
มายม
เอาแล้ว
หนูเอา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 
โยมอย่าโดนโทรศัพท์แม่
พร้อม พร้อมยังพร้อมแล้วอัพเลยนะ
1 2 3
เอาดิ
<laughs>
ขึ้น
ไม่ยอมอ่ะเล่นตั้งนานหนูไม่เอา
เดี๋ยวที่ละคน
เอาเดี๋ยวก็ลวกน้ำจมน้ำแล้วเดี๋ยวเฮ้ยถอยขึ้นเลย
ลุกขึ้น ขึ้นก่อน
เอาห่วงยางใส่
อ่ะมา
แป๊บเดียวเองอ่ะ
ห่วงยางใส่ก่อนชูมือขึ้น
เอาห่วงยางใส่ ชูมือเดี๋ยวร่วงมาตายห่าเร็วๆ
เร็วเดี๋ยวให้เล่นทีละคน
ลงมาลอยในน้ำได้
อ่ะลอยในน้ำเลย อ่ะมายมมา
พี่ไม่ยอมตั้งไหนลูก
เกาะไว้เป็นกรรมการนับ
อ่ะนับเดี๋ยวให้พี่ยมอีกครั้งเดียวมาคุณเล่นต่อเลย10 ครั้ง
เต็มหน้าเลย
พร้อม
เดี๋ยวสิ
หันหน้าไปทางกล้องแล้วนับด้วย
นับอะไร
แล้วคุณนับให้แม่หน่อยเอ้านับดังๆ
พร้อม
อย่าเพิ่ง
อย่าขวาง
กลัวไปเอง ยิ่งขวางยิ่งช้า
พร้อม ยิ่งขวางยิ่งช้า
อ่ะน้องคุณนับให้แม่หน่อย อีกเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
ตัวเฉียงไปหน่อย
ดีไหม เป็นไงใจแล้วเนี่ยใช่ไหม
สุดยอดเลยมะยมอ่ะ ไออืดนั่นอะไรอืดน่ะ
อย่าไปไกลอย่าไปไกล
นี่อย่าไปไกลมานี่มานี่คุณชาย
มาอยู่ใกล้
เดี๋ยวแป๊บนึงหนูพูดไปเองพออย่า
อย่าไกลนะ มายมต้อง
มานี่คุณ
ขาต้องแรงๆมือนะ คุณ
มานี่ยังอีกยังจะไปไกลอีก
มาเร็ว
พอพี่ไม่ยอมต้องหายตา เดี๋ยวหนูพุ่งไปเลยนะ
พร้อมยัง
สีไม่ไปอ่ะยังไงวะ
ใจเลย
แม่หนูขออยู่ตรงนี้ได้ไหม
ใจไหม
ก็พอได้
ดูไอ้อืดข้างหลังด้วย ไอ้อ้วนน่ะ
เอาไว้มาไหม
ไอ้อ้วนอืดน่ะ
เอาพี่
โยคูณนะคูณนะ
ไม่ต้อง พร้อม พร้อมแล้วไปเลย ไปเร็วนี่
เออใช้ได้นะเดี๋ยวว่ายเมษาเนี่ยต้องว่ายให้เป็นลูก
เหนื่อยยังนั่งก่อน
นั่งพักก่อนมาน้องคูณบ้างตาน้องคูณน้องคูณนี่อาทิตย์หน้าเป็นเลยพ่อแช่ทำยังไงก็ได้ให้น้องคูณอาทิตย์หน้าว่ายน้ำให้เป็น
มั่ง น้องคุณจะต้องไหวเป็นภายในวันนี้
ที่ตอบเอาเลยอ่ะ
เอา10 รอบ
ชูมือ
ให้10 รอบไปเลย
พร้อม ไป ดำน้ำ ดำเลย อึ๊บไป
มะยม มะยมเอาอันนั้นดีแล้วมะยมเอาอันใหญ่ดีแล้วลูก
การหายใจก็ดำน้ำไปดิ
มันเจ็บอ่ะ
เอางี้
ตั้งให้หนูไปตรงนึงอ่ะ
มันเล็กไปสิอันนั้นน่ะ
ใส่ได้
พร้อมยัง
อ่ะชูมือ
พร้อมแล้วไปนะ
ไม่เป็นไรแม่หนู
ชูมือ
พร้อมยัง พร้อมเอ้า พลิกทำไมเนี่ยเอ้า
จะพลิกทำไมอะคุณ
อยู่เฉยๆดิ
คุณเอามือตรงขาตรง
เอ้า
ขาตรงมือตรง
ขาตรงมือตรงแขนตรงเลยถึงจะว่ายไปถึงนี่ได้
ไม่หายใจดีๆอัพลงไปดิเอาดำน้ำก่อน
แม่หนูเลิกเป็นแล้ว
กั้นใจอ้าว อึ๊บ
ระวังหัวด้วย
หายใจลึกๆ
ระวังหัว
หายใจเข้าแล้วเลยหายใจออกก่อน หายใจออก
หัวมันจะฟาดขอบ
ออกไปที่ออกอ้าวไปห้าไป ปุ๊บเข้ามา อ้าวดำ
ให้มันนอนหงายท้องไอ้ครูนะ นอนหงายท้องแล้วทำตัวลอยดิ หงายท้องแล้วทำตัวลอยอย่างแม่ อย่างแม่แม่ยังทำตัวลอยเลย
พร้อม
เออหงายท้อง
ไม่ลึกอ่ะ
ตัวลอยตัวเป็นกบคางคกเลย
พ่อเท่ให้หนูทำให้มันดูไหมล่ะ
ไม่เป็นไรลูกยังไม่ค่อยฝึก
อ่ะ1 2 3 ดับ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ